สวัสดีค่ะพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล อีกคือเก่าเนาะค่ะเมื่อนี้ก็มีแนวทางดาวโจนส์เนาะค่ะดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติไม่พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะงวดประจำวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก่อนอื่นเท่ากับมาเบิ่งผลนะคะผลของวันที่ สิบสอง เนาะ วี ไอ พี แปดศูนย์สาม กับ สองสี่ล่างเนาะค่ะ ศูนย์สาม สองตัวบนเนาะ ศูนย์สาม เข้าตัวเด่นรูดเนาะค่ะ ตรงๆเนาะค่ะเนาะ สองสี่ สองสี่ไม่มีหลุดเนาะค่ะ หกหนึ่งแปด สองตัว หนึ่งแปด หนึ่งแปดกับบ่มีเนาะค่ะหลุดไป ศูนย์สอง ศูนย์สองกับแอดจอบบ่ได้เนาะค่ะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะกับหลุดเนาะสรุปก็เข้าเด่นเด่นศูนย์เนาะเข้าเด่นศูนย์เจาะได้ศูนย์สามนะคะ วี ไอ พี ศูนย์สาม สรุปก็เข้า วี ไอ พี บนศูนย์สามเนาะค่ะตรงๆเนาะเดี๋ยวตามต่อของวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ สิบสาม เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวโจนส์ วี ไอ พี บวกปกติ เมื่อนี้ก็ออกสองดาวเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะให้เป็นเด่น เด่นสาม กับแปด รูดวิ่งแปด เด่นสามก็จะให้เป็นสามสี่ สามแปด สามสาม สามเก้า แปดหกแปดศูนย์ แปดสองแปดเก้า สองตัวก็ไปกลับทุกครั้งเนาะค่ะ ไปกลับทุกครั้ง แอดก็จะเน้นตัวที่แอดมาไข่เนาะค่ะเนาะ สามสาม สามแปด แปดหกเนาะค่ะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบจดไว้แคปไว้เนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะแนวทางก็จะมีเขามีหลุดเนาะค่ะตัวเลขก็ได้เกิดจากการคิดคำนวณขึ้นมาเนาะค่ะอาจจะมีเขาบางหลุดบางก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะ ก่อนสิออกไปก็เป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ